การพิจารณาสเตอริโอไอโซเมอร์นะครับ เราจะหาจำนวนสเตอริโอไอโซเมอร์ในโมเลกุลของโมโนแซคคาไรด์หรือว่าน้ำตาลนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ น้ำตาลที่จะใช้ในยกตัวอย่างก็คือน้ำตาลกลูโคสนะครับ ซึ่งเป็นน้ำตาลพื้นฐานที่ ทุกคนต้องอเขียนโครงสร้าง โมเลกุลให้ได้ อันนี้ก็วาดโครงสร้างออกมานะครับ ซี หก นะครับ มีอยู่ หก ตัวนะครับ แล้วก็ไล่แขนให้ครบนะครับ ก็ด้านขวานะครับ ก็จะมี โอ เอช เอช โอ เอช โอ เอช นะครับ อันนี้ก็เทคนิคการจำนะครับของใครของมัน ที่เราพิจารณาแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับว่า asymmetric carbon atom ของโมเลกุลกลูโคสนะครับ มีทั้งหมดอยู่ สี่ คาร์บอนนะครับ ก็คือตำแหน่งที่ ซี สอง ซี สาม ซี สี่ แล้วก็ ซี ห้า ซึ่งตัวนี้นะครับจะเอาไปพิจารณาในการหาจำนวนสเตอริโอไอโซเมอร์ซึ่งมันมีสูตรในการคำนวณอยู่ นั่นก็คือ สูตร สอง ยกกำลัง n เมื่อ n เท่ากับจำนวนของ asymmetric carbon atom เมื่อกี้ที่เราคำนวณมา เพราะฉะนั้นในโมเลกุลนี้นะ โมเลกุลนี้นะครับก็จะ มีทั้งหมดนะครับอยู่ สี่ คาร์บอนนะครับคือกลูโคสเนี่ยมี สี่ คาร์บอนที่เป็น asymmetric carbon atom ทีนี้เราก็ไปแทนค่าสูตร สอง ยกกำลัง สี่ นะครับ ก็จะเป็น สอง คูณกันทั้งหมด สี่ ครั้งก็เท่ากับ สิบหก เพราะฉะนั้นกลูโคสมี asymmetric เอ่อกลูโคสมีสเตอริโอไอโซเมอร์ทั้งหมด สิบหก แบบ